สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ one hundred Baby Challenge นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบสี่ แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่กำลังจะย้ายนีน่าออกจากบ้านเฟอร์บี้แล้วนะ เพราะว่าเราเปลี่ยนช่วงวัยแฝดสามแล้วนะคะ ตามที่พี่เอมี่บอกว่าพี่เอมี่จะย้ายเขานะคะ เอ่อ ก็ให้เงินติดตัว เงินติดตัวนีน่าไปหมื่นเหรียญ น้อยไปไหม น้อยไปไหม <laughs> นีน่าช่วยเยอะมากเลยนะคะ พี่เอมี่ให้พิเศษไปเลย สามหมื่นจ้า โอเค ไปอยู่กับพี่ๆนะคะ เรียบร้อย ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีสามครึ่งแล้วค่ะ คือแอกเนสตื่นมาแล้วนะ แล้วก็รู้สึกแบบ ขออาบน้ำก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วสกปรกมาก ตามสบายเลยจ้า แพรรี่ก็ตื่นแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินไปหาแม่ค่ะ เธอน่าจะหิวข้าวมากเลยนะคะ พี่เอมี่ให้เฟอร์บี้พาแพรรี่มากินมันฝรั่งทอดค่ะ กินไหมลูก โอ้โห น่ากินจังเลย ตอนนี้อันวาตื่นแล้วนะคะ ซึ่งเราจะต้องให้เขาเขียวทั้งวันค่ะ <laughs> ต้องเป็นสายเขียวนะคะ งั้นก่อนอื่นรีบไปกินข้าวก่อนเลยลูก คือตอนนี้แพรรี่ตื่นคนเดียวนะคะ ก็สบายหน่อยค่ะ ยังไม่วุ่นวายอะไรนะคะ อันวากินเค้กนะคะ แล้วก็ชวนน้องคุยไปด้วยค่ะ ส่วนเฟอร์บี้นะคะ พี่เอมี่ให้เขามาทำโอนิกิริค่ะเพราะว่าจะทำแล้วก็วางไว้ให้เด็กๆนะคะ เพื่อเด็กๆตื่นมานะคะจะได้หยิบกินได้เลยค่ะ หนูอยากลงแล้วว่า จะมีใครมาปล่อยหนูไหมนะ แม่บอกอย่าเพิ่งลง นั่งกับแม่ก่อน โอเค
Dag dag.
อ้าว เปตองมาปล่อยน้องลงนะคะ แอกเนสตื่นแล้วค่ะ ตื่นมาก็มาทำการบ้านเลยนะคะ แอกเนสยังไม่กินอะไรเหรอลูก น่าจะยังไม่หิวนะ
Nurse.
ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้แพรรี่มาเล่นของเล่นค่ะ เปิดไหวไหมลูก โอ๊ยสบายมากค่ะ ให้เขามีทักษะจินตนาการก่อนนะคะ ก่อนที่จะฝึกทักษะอื่นค่ะ ตอนนี้ทักษะเขาอยู่ที่ระดับหนึ่งหมดเลยนะ ห้าทักษะ โอเค ส่วนอันวาวันนี้เราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะคะ
Flu.
ให้อันวาทำการบ้านดีกว่านะคะ ทำการบ้านแบบผ่านฉลุยเลยจ้า แอกเนสจะชวนอันวาไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะคะ อันวาบอกขอทำการบ้านให้เสร็จก่อนได้ไหม ชวนคุยอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะให้แอกเนสไปฝึกอะไรดี
Boy Biba.
แอกเนสต้องนอนหลับบนต้นไม้เป็นเวลาหกชั่วโมงค่ะ แล้วก็มีทักษะสติปัญญาถึงระดับห้านะ พี่เอมี่ให้แอกเนสมาฝึกทักษะสติปัญญานะคะ ด้วยการทำการทดลองค่ะ ส่วนแพรรี่เป็นยังไงบ้างนะคะ แพรรี่ยังโอเคอยู่นะ พี่เอมี่ให้อันวานะคะ มาเข้าห้องน้ำ อุ๊ย ครบแล้วเหรอ ไวมากเลยอ่ะ อ๋อ ก็คือต้องเขียวทั้งหมดแค่นั้นเอง เดี๋ยวก่อน เขายืนฉี่ได้ด้วยเหรอ ไม่รู้ว่ายืนฉี่ได้แล้ว <laughs> โอเค อันวานะคะ เหลือแค่ทักษะสติปัญญาให้ถึงระดับหกเท่านั้นเองค่ะ ว้าว สบายมากเลยจ้า แต่สองคนนี้เรายังไม่ตื่นกันเลยนะคะ ทั้งพิชชี่แล้วก็พอลล่า ยังหลับสบายอยู่เลย แต่เขารู้สึกเขาหิวกันแล้วนะเนี่ย ตอนนี้นะคะ ให้เฟอร์บี้มาฝึกกระโถนให้กับแพรรี่ก่อนเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะ เขาเล่นหมากรุกด้วยกันค่ะ แล้วแอกเนสอะสติปัญญาก็ถึงระดับห้าไปแล้วค่ะ แต่อันวานะคะ ยังไม่ถึงไหนเลยอะ เพิ่งระดับสามเอง เขาต้องทำให้ถึงระดับหกนะคะ พี่เอมี่เลยให้แอกเนสนะคะ มาเล่นกับอันวาอีกรอบค่ะ พิชชี่กินอะไรจ๊ะ อ๋อ พิชชี่กินอาหารที่แม่ทำไว้นะคะ ส่วนพอลล่ากำลังจะไปไหนจ๊ะ ตอนนี้เธอต้องการขับถ่ายนะคะ อ้าว มาเล่นโซนอีกแล้วนะคะ คือเล่นโซนแบบนี้นะคะ ได้ทักษะจินตนาการค่ะ ดีมากเลย ตอนนี้สองแฝดน่าจะเลิกเล่นกันแล้วนะคะ แอกเนสมาหาอะไรกินค่ะ เธอเหม็นอะไรอ่ะ อ้าว อันวาทำไมล่ะลูก ตอนแรกเห็นหยิบอันนี้มากินค่ะ คือเห็นโอนิกิริแล้วก็อยากกินใช่ไหมลูก ก็เดี๋ยวกินกันเสร็จแล้วนะ อันวาพี่เอมี่ก็จะให้ไปฝึกทักษะสติปัญญาต่อนะคะ ส่วนแอกเนสพี่เอมี่ก็จะให้เขาไปนอนหลับในบ้านต้นไม้ค่ะ แต่เขาง่วงยังอ่ะ ก็ยังไม่ง่วงเลยอ่ะ พิชชี่นะคะ โดนฝึกใช้กระโถนค่ะ
Wow, Brogy.
อึเยอะๆเลยลูก
Panini Fremic.
ตอนนี้แพรรี่มาเล่นบ้านตุ๊กตาแล้วค่ะ เล่นคนเดียวค่ะ อยากเล่นเตาไฟเหรอลูกไม่ได้เลยนะคะ พี่เอมี่ก็ว่าเปตองไปทำการบ้านที่ไหนนะคะ มาทำในห้องน้องค่ะ แล้วเอ็กเนสจะมาชวนพี่คุยทำไม หนูทำการบ้านเสร็จแล้ว ยังไงดี เอ็กเนสยังไม่ง่วงเลยนะคะ ให้เอ็กเนสมาทำโครงงานวิชาการนะคะ จะได้ไม่ต้องชวนพี่เขาคุยนะ ตอนนี้พิชชี่กำลังเต้นกับเฟอร์บี้นะคะ การเต้นนี่ได้ทักษะการเคลื่อนไหวด้วยนะ แพรรี่มาบ้าง แพรรี่อยากเต้นบ้างเหรอ เอ้า <laughs> เต้นกันใหญ่เลยอะ โอเค เปตองก็มาเต้น โอ้โห วันนี้ท่าทางจะ happy กันนะคะ วันเสาร์ค่ะพี่พี่เลยไม่ได้เปิดร้านให้เขาเลยนะ ไปเปิดดีไหมอะ แต่นี้มันจะบ่ายสองโมงแล้วนะ ไม่ต้องเปิดแล้วกัน พอลล่ากำลังเดินไปหาแม่นะคะ เพราะว่าเขาอยากต้องการพูดคุยค่ะ แม่หนูอึรดกางเกงแล้วว่าไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูหน่อยสิ โอเค งั้นไปอาบน้ำเลยลูก เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้
Noi.
แพรรี่โกรธอะไรอ่ะ เธอง่วงนอนค่ะ เธอเลยโกรธมาก จะไปนอนที่ไหนล่ะ เดี๋ยวก่อนเธอจะไปทำลาย เดี๋ยว ให้แพรรี่ไปนอนเลยกัน อันวาเป็นยังไงบ้างคะ อันวาตอนนี้ทักษะสติปัญญาได้ระดับสี่ไปแล้วนะ ส่วนแอกเนสกำลังทำงานโครงการอยู่งั้นปล่อยเขาทำไปก่อนค่ะ ตอนนี้ให้เปตองมาอ่านหนังสือเตรียมสอบที่คอมพิวเตอร์นะคะ จริงๆคอมพิวเตอร์ห้องเธอก็มีนะ พิชชี่เอาพิซซ่าเน่ามาจากไหนลูกกินไม่ได้ โอเค พี่เอมมี่ให้เฟอร์บี้นะคะ อุ้มเขามากินแซนด์วิชแฮมชีสที่โต๊ะแล้วกันค่ะ ตอนนี้ตู้เย็นน่าจะมีของเสียเต็มเลยอ่ะ ให้เธอเก็บกวาดอาหารหน่อยแล้วกัน เพิ่มทักษะการสื่อสารให้กับพอลล่าซะหน่อยนะคะ โดยให้เขาไปคุยกับพี่สาวค่ะ พี่เปตองรู้ไหมว่าหนูไปเที่ยวรถไฟมานะ หืม ขี้โม้หรือเปล่า หนูมีถุงเท้าเพียบเลย โมและโมและ เกิดอะไรขึ้น แอกเนสได้เข้าสู่ระยะเด็กกินยากค่ะ เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก กินไปเหอะ แม่มีอะไรให้กินก็กินนะแอกเนส คือตอนนี้แอกเนสง่วงหรือยัง วิแอกเนสจะง่วงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะให้เขาเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวจะให้เขาไปนอนที่บ้านต้นไม้นะคะ แอกเนสขึ้นไปแล้วนะคะ ต้องนอนนานแค่ไหน หกชั่วโมงแน่ นอนตรงนี้ได้เหรอ นึกว่าจะเข้าไปนอนข้างใน โอเค ปล่อยเขาไปนะคะ เดี๋ยว แพรรี่หิวมาก โอเค เปตอง เปตองเธอต้องเอาน้องไปกินอาหารก่อนนะ แม่คะ หนูรักแม่จังเลยค่ะ
Exenoy Zana.
ง่วงนอนหรือยังลูก ง่วงมากเลยค่ะ
Wasusa.
ไปงั้นแม่พาไปนอน เปตองเอาอาหารให้กับแพรรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคุกกี้รูปสัตว์ค่ะ แล้วก็ปล่อยพิชชี่ลงนะ พิชชี่ง่วงไหมลูก พิชชี่ก็ง่วงแล้วนะคะ จริงๆตอนนี้เป็นเวลาจะสองทุ่มแล้วงั้นให้พิชชี่ไปนอนแล้วกันนะ แอกเนสเป็นยังไงบ้างนอนบนบ้านต้นไม้สบายไหมครับ ทำไมนอนคุดคู้อย่างนั้นน่ะ เอ้าตายแล้ว <laughs> ตายแล้วลูก ง่วงจัดเลย ไปต้องปลุกน้องก่อน แพรรี่ตื่นแล้ว เดี๋ยวพี่พาไปนอนที่ห้อง
Disa.
ไปเลยจ้า คือตอนนี้ดึกมากแล้วนะคะ แอกเนสก็ยังนอนอยู่บ้านต้นไม้ค่ะ นอนจนถึงเช้าเลยได้ไหมลูก ทรมานลูกหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ทุกคนหลับหมดแล้วนะคะ ยกเว้นเฟอร์บี้ เฟอร์บี้มาเต้นอะไรอะ มาเต้นออกกำลังเหรอ แต่ว่าเธอเศร้าอยู่ไม่ใช่เหรอ <laughs> ไปนอนดีกว่าไหม ไปนอนเถอะเลิกเต้นไป อ้าว แอกเนส โอ้โห ไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาจะตีหนึ่งแล้วนะคะ โอเค แอกเนสเป็น เอ่อ อาบน้ำก่อนลูกไป โอ้โห เนื้อตัวสกปรกมาก เอาตกใจอะไรล่ะ อันวาเขาเข้าห้องน้ำอยู่ นั่นไงอันวาออกมาแล้วก็เข้าไปเลยสิ หิวด้วย เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วรีบไปหาอะไรกินเลยนะครับ อันวานอนหลับสนิทแล้วเหรอ โอเค หิวแล้วเหรอลูก กินอะไร สปาเกตตี้ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองนะคะ เปตองตื่นแล้วเหมือนกันค่ะ ตื่นมาดูทีวีนะ แล้วจะเสียงดังไหมเนี่ย เดี๋ยวพาน้องตื่นหมดนะลูก เอ้ย โอเค อันวามานั่งดูกับพี่นะคะ ดูเรื่องเกี่ยวกับอวกาศ มนุษย์อวกาศอีกแล้วว่า มีเด็กผู้พิทักษ์สองคนนะคะ ช่วยพิทักษ์โลกไว้ โอ้โห โอ้ย โจรมาอีกแล้ว เดี๋ยว โจรเข้าบ้านใหม่แล้วค่ะ เฟอร์บี้ เฟอร์บี้จัดการหน่อยดิ เฟอร์บี้ต่อสู้ได้ไหมอะ ลองดูนะคะ สู้ได้ไหมเนี่ย อย่ามายุ่งกับครอบครัวฉันนะ นี่นะ จัดการเลย เออ โอ้ย นั่นแหละ เฟอร์บี้เก่งอยู่แล้วจ้า โดนโจรเข้าหลายรอบแล้ว สู้ไหวอยู่แล้วค่ะ โอ้ย เดี๋ยว เฟอร์บี้ไหวไหมเนี่ย นั่นไง เรียบร้อย ออกไปเลย หนีไปเลยจ้า <laughs> เฟอร์บี้เก่งมาก โจรกลัวจนหนีไปแล้วค่ะ แล้วก็ไม่กล้ากลับมาอีกในเร็วๆนี้ แปลว่าก็คงต้องกลับมาอีกแน่นอนค่ะ ไปวางแผนใหม่โจรบอก คือตอนนี้พี่เอมี่ไม่รู้ว่าเกมอ่ะเขามีปรับอะไรใหม่อีกแล้วค่ะ มันขึ้นมาวิกฤตวัยกลางคนนะคะ ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนขึ้นมาแหละ แต่พี่เอมี่ไม่ได้สนใจจนมาเปิดตรงนี้ดูอ่ะ วิกฤตวัยกลางคนนะคะ คือเฟอร์บี้เขาต้องการให้ชีวิตสร้างสรรค์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำตามนี้เหรอ คือวาดภาพเชิงซ้อน ถักทอเป็นเวลาสามชั่วโมง ดูหรือเชยชมงานศิลปะสามชิ้น แล้วก็เริ่มวาดภาพปูน โอ้โห คือเขาต้องทำไหม เพราะว่าเขาแบบตอนนี้เฟอร์บี้คือเศร้าตลอดเวลาเลยนะ งั้นปล่อยเขาก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดเขาว่างอ่ะ จะให้ จะให้เขาทำ แต่ตอนนี้เขาไม่ว่างไง เพราะพี่เอมี่จะให้ทำอาหาร ทำคนเดียวไม่ได้หรอ คือบังคับให้เราทำกับลูกหรอ เนี่ยต้องทำอาหารกับลูกอ่ะ ทำกับใครอ่ะ ทำกับเปตองแล้วกัน <laughs> แล้วเปตองชอบทำไฟไหม้ด้วย จะรอดไหมอ่ะ ปลาแล้วกันค่ะ โอเค เปตองจะมาทำด้วยไหมอ่ะ โอเค เปตองมาทำด้วยแล้วนะคะ อันวานะคะ พี่เอมี่ให้อันวาเขามาดูพระจันทร์ค่ะ ฝึกสติปัญญาให้ถึงระดับหกนะ โอ้ ตอนนี้เข้าฤดูร้อนแล้วค่ะ โอเค แอกเนสยังนอนอยู่บนบ้านต้นไม้เลย <laughs> ยังไม่ตื่นเลยอะ แต่ก็ให้เขานอนไปนะ เพราะว่าอยากให้ครบหกชั่วโมงอะ ทำไมมันไม่ถึงไหนเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวปณิธานสำเร็จ อันวาปณิธานสำเร็จค่ะ ทักษะสติปัญญาถึงระดับหกแล้ว เย้ เรียบร้อยค่ะ ปณิธานสำเร็จงั้นพอละลูก ไป ไปได้ <laughs> เป็นไงบ้างทำกับข้าวสองคนแม่ลูก ท่าทางจะอยู่รอดปลอดภัยนะคะ <laughs> เพราะว่าเฟอร์บี้เป็นคนทำเตาค่ะ แฝดสามเรายังไม่มีใครตื่นเลยนะ ดีจัง จะได้ไม่รบกวนแม่เขาเวลา เอ้านี่ไงพูดแล้วก็ตื่นเลยจ้ะ ทั้งคู่เลยตื่นพร้อมกันเลยอ่ะ ตื่นมาก็หิวเลยนะคะ ทั้งพอลล่าทั้งพิชชี่เลยค่ะ โอเค พิชชี่เก่งมากค่ะ ตื่นมาก็ไม่หยิบอาหาร โอ้โห นั่งกินตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห พอลล่าก็หยิบด้วยค่ะ เก่งมาก นั่งกินกันตรงนี้เลยจ้า ตื่นแล้วจ้า แอกเนสตื่นแล้วค่ะ โอ้โห ดีใจจัง แต่ทำไมยังไม่ผ่านเลยอ่ะ เหลือเวลากี่ชั่วโมงก็ไม่รู้อ่ะ วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะ พอลล่ากำลังจะไปเล่นบ้านตุ๊กตานะคะ อุ้ย เดี๋ยว โอ้โห พังอ่ะ พังเลย พังแล้วก็ร้องไห้ ไม่ไหวเลยนะลูก ตอนนี้พิชชี่เขาขับถ่ายเองได้แล้วนะคะ เก่งมาก เฟอร์บี้มาฝึกนั่งกระโถนให้กับพอลล่านะคะ นั่งพร้อมกันเลยสองคนจะได้เป็นเพื่อนกันนะลูก โอเค แพรรี่มาคุยกับอันวานะคะ พี่หนูอยากเล่นถังขยะจังเลย พาหนูไปเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอกครับ มันสกปรก มาพี่จุ๊บหน่อย อุ๊ย รักพี่ที่สุดเลย มากอดอีกที โอ้ย น่ารักจังเลยนะคะ คือตอนนี้ค่ะ คือแพรรี่เองเขาก็หิวมากแล้วนะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าลูก แอกเนส ฉันจะทำยังไงกับเธอดี เธอยังนอนไม่ครบเลยอ่ะ หนูต้องนอนหลับอันนี้ ลองกดอันนี้มา ลองดูนะ ว่าจะได้หรือเปล่า แต่จริงๆเขาก็นอนสะสมมาเยอะแล้วนะคะ อ๋อ เข้าไปนอนในนี้ น่าจะได้อยู่นะอันเนี้ย โอเค ปล่อยเขาไปก่อนละกัน วันนี้วันอาทิตย์เฟอร์บี้ไม่ได้เปิดร้านอีกแล้วค่ะ มาซ่อมบ้านให้ลูกเธอหน่อยดีกว่ามา น่าจะเป็นแพรรี่นะคะที่ทำพัง ให้ไปตองมาซ่อมบ้านหลังนี้หน่อยนะคะ น้องจะได้มีบ้านเล่นค่ะ ตอนนี้นะคะคือพิชชี่เขาเดินเล่นค่ะ พี่เอมี่ให้เขาเดินเตะไปเตะมา <laughs> ทักษะเลื่อนแล้วค่ะ ทักษะการเคลื่อนไหว เฟิร์สจะโทรมาคุยกับแม่เขานะคะ แต่ว่าไม่ไหวแล้วลูกตอนนี้แม่เลี้ยงน้องแฝดตั้งสามคนแน่ แอกเนสเป็นไงบ้างเนี่ย ผ่านหรือยัง ยังไม่ผ่านเลยนะคะ โอเค นอนต่อเลยจ้า ตอนนี้นะคะให้เปตองมาขายคริสตัลค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะเราไม่ได้เปิดร้านเลย สองวันแล้วจ้า ไม่ได้เปิดร้านเลยค่ะ ขายเสร็จแล้วรดน้ำต้นไม้หน่อยไหม คือเราไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลยไง โอเค ดูดิ สีต่างกันเยอะเลยอะ เนี่ย สีต่างกันมาก ลืมรดน้ำต้นไม้เลยนะคะ เรียบร้อย วูฟแก๊งมาหน้าบ้านค่ะ วูฟแก๊งอยากมาหาลูกนะ แต่ว่าเราจะไม่ให้วูฟแก๊งเข้าอ่ะ ให้เขาเข้าดีไหมอ่ะ โอเค เชิญเขาเข้ามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่ากีดกันลูกนะ วูฟแก๊งดีใจใหญ่เลย
Wandita.
อยู่ตรงนี้ก่อนนะลูก อ้าว พ่อมาหาน่ะ ให้พอลล่าคุยกับพ่อหน่อยนะ อ้าว ตกใจ <laughs> เอาไปแล้ว ไป เข้าไปในบ้านลูก พี่มี่ก็นึกว่าวูฟแก๊งกลับบ้านนะคะ ที่ไหนได้อะเขาเข้ามาทางประตูหลังบ้านค่ะ
West.
เฟอร์บี้มาดูลูกนะคะ
Jira.
อยากเข้าห้องน้ำอ่ะลูก
Nurska.
เดี๋ยวเขาจะเข้าห้องน้ำเหรอ
Smishy.
หนูอยากเข้าห้องน้ำอ่ะ หนูกลัวพ่ออ่ะ
Bobby Narble.
ไป อุ้ม อุ้มหนีพ่อเหรอ อ๋อ เฟอร์บี้มาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับแพรรี่นะคะ โอเค ตอนนี้คือแอกเนสเขาเข้าไปอยู่ในบ้านต้นไม้นะคะ เดี๋ยวต้องให้เขาอาบน้ำแล้วให้เขามานอนที่บ้านต้นไม้อีกอะ พอลล่าเป็นยังไงบ้าง ทักษะพอลล่า จินตนาการนะคะ ระดับหนึ่งค่ะ อ๋อ พี่ชี่หิวค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ปลาเสียหรือยัง ตายแล้วเสียอีกแล้วว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาสปาเกตตี้ออกมา สปาเกตตี้น่าจะยังไม่เสีย เปลี่ยนให้พี่ชี่กินสปาเกตตี้นะคะ ไปนั่งกินเลยลูก อันนี้เราก็จัดการทิ้งซะ คุยกับพ่อเหรอแพรรี่ แต่แพรรี่เขาโกรธอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ เจ้าคนหยาบช้า เขาโกรธใครอะ โกรธพ่อเขาเหรอ นี่ไงเขาโกรธพ่อเขาจริงๆด้วย โอเคงั้นก็ไม่ต้องคุยกับพ่อแล้วนะคะ เดี๋ยวร้องไห้อาละวาดเหรอ เอ้ย ร้องไห้อาละวาดจริงๆด้วยค่ะ อารมณ์เสียเลยอะ เฟอร์บี้มาดูลูกหน่อย หนูไม่ชอบพ่อเลยอะ ดูสิพ่อวิ่งอะไรอย่างนั้นเนี่ย ไงลูก โอ้พ่อเขาก็น่ารักนะ พ่อเป็นปุกปุยเลยอะ ให้เฟอร์บี้ส่งพ่อเขากลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวลูกกลัว ไปเลยส่งกลับบ้านเลยจ้ะ โอเค พี่เอมี่ให้แพรรี่ไปนอนแล้วนะคะ โอ้ เฟอร์บี้ก็อุ้มพอลล่าไปนอนเหมือนกันค่ะ เหลือพิชชี่อ่ะ พิชชี่คิดถึงพ่อ พิชชี่อยากคุยกับพ่อไม่ได้ลูก พิชชี่หนูก็ง่วงสุดๆแล้วนะ หนูไปนอนเถอะลูกป่ะ ป่ะ ให้พิชชี่ไปนอนนะคะ ไปนอนกันให้หมด ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มค่ะ พี่เอมี่จะให้แอกเนสไปนอนที่บ้านต้นไม้ค่ะ แล้วก็ใช้คำสั่งนอนหลับในพื้นที่ปิดนะคะ หวังว่าจะผ่านนะ โอเค น่าจะผ่านนะคะ <laughs> อันว่าขยันมากเลยค่ะ มาทำคะแนนแจกเสริมนะคะ โอ้ ขยันมากเลยลูก แม่กินขนมเป็นเพื่อนนะ ส่วนไปต้องออกกำลังกายเหรอลูก หนูน่าจะไปนอนได้แล้วนะคะ นี่มันสี่ทุ่มแล้วนะ พอแล้วไปนอนได้แล้ว โอ้โห แอกเนสใกล้แล้วนะคะ นอนหลับในพื้นที่ปิดอีกนิดเดียวเอง นี่พี่เอมี่จะเร่งเวลาเลย โอเคค่ะ ผ่านแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ปณิธานสำเร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแพรรี่ออกมาข้างนอกล่ะลูก คือแพรรี่หิว เฟอร์บี้ รีบพาแพรรี่ไปกินข้าวเลย เดี๋ยวก่อน ออกมากันใหญ่เลยอะ พิชชี่ก็ออกมาด้วย พิชชี่จะออกมาหาพี่ คือพิชชี่ง่วงแล้วนะ อ๋อ พิชชี่เป็นห่วงพี่เหรอ พี่นอนในบ้านต้นไม้อะ แล้วเดี๋ยวพิชชี่จะขึ้นไปได้ไหม ไหนดูซิว่าเขาจะขึ้นไปได้ไหม อ่ะ ลงมาแล้ว อ้าว พี่ไม่สนใจน้องเลยอะน้องอุตส่าห์มาหา ไปนอนต่อดีกว่าไหมลูก พิชชี่ พิชชี่เดินเข้ามานอนแล้วนะคะ ไปนอนเลยนะลูกพิชชี่ แอบมอง หนูอิ่มหรือยังแพรรี่ คุยเก่งมากเลยอ่ะ โอ้โห คุยอะไรกับแม่เขาเนี่ย ให้เฟอร์บี้พาไปนอนดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากเฟอร์บี้พาลูกนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เธอก็อาบน้ำนอนนะ นี่ตีสามแล้วจ้า โอเค
Idagomp.
นอนซะนะลูก สำหรับคลิปนี้นะคะ เบมี่ขอจบแค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วอย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ